สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาทักทายกันอีกคลิปค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ที่มาทักทายกัน มาพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอ สาวน้ำยืนถามทาง YouTube ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังส่งการแจ้งเตือนปกติอยู่เด้ ที่พี่น้องบ่เห็น เพิ่นบอกว่าพี่น้องอาจจะติดตามหลายช่องจนสับสนบ่ว่าซั่น สรุป <laughs> ทาง YouTube บอกว่ายังมีการแจ้งเตือนเป็นปกตินะคะ แต่ว่าของแต่ละช่องแต่ละมื้อเนี่ย เขาจะส่งการแจ้งเตือนเพียงสามครั้งเท่านั้นนะคะ
ส่งให้แค่ช่องละสามคลิปต่อวัน
แม่นค่ะ ถ้าลงคลิปเลยจากนั้นหลายกว่านั้น ก็คือเขาก็จะบ่ได้แจ้งเตือน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกกับพี่น้องว่า ถ้าอยากติดตามคลิปกับสาวน้ำยืน ให้พี่น้องค้นเข้ามาที่ช่อง YouTube ค้นเข้ามาที่ช่องเลยนะคะ จะได้ติดตามกัน ให้ค้นหาเอาพี่น้องค่ะ ตามนี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเขาก็จะแจ้งเตือนอยู่เพียงสามคลิปเท่านั้นในแต่ละมื้อนะคะ
ทุกคนทุกช่อง
ถามไปแล้วเบิ่งหันเนี่ย
ส่งการแจ้งเตือนให้แค่คนละสามคลิปต่อวันเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าทำมากกว่าสามคลิปนะครับ ก็
ค่ะ
ซอกเอาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เพราะว่าหลายคนบอกว่าบ่ได้รับการแจ้งเตือน ก็อาจจะเป็นด้วยสาเหตุนี้เนาะ
กลับมา
คือแต่ละช่องจะมีการแจ้งเตือนในแต่ละวันเพียงสามครั้งเท่านั้น
แม่น กลับมารอบบ่ายฮ้อนหลายพี่น้อง
ค่ะ
ฮ้อนอีหลี ฮ้อนจนผมฟูเลยเบิ่งเถอะ
ฮ้อน ฮ้อนแบบนี้ คิดเห็นมื้อหนึ่งอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ ศรีอีสาน
อือฮึ
มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ของปีที่แล้ว
โอ้ 13 มีนาคม 2566 บ่
แม่นค่ะ
โอ้
คือมื้อวานนี่ของปีที่แล้วว่าซั่นเนาะ พอดีเห็นบอสโจลาวแชร์มานำ มื้อวานนี้ เห็นบอสโจ เพิ่นโพสต์เกี่ยวกับภาพมื้อที่อยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ เป็นเทื่อที่สอง เป็นรอบที่สอง
จริงๆ เพิ่นไปมื้อนั้นคล้ายๆ ว่าไปแก้บนเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นบอกเด้ว่าตอนไปเทื่อแรกน่ะเนาะ
เทื่อแรก 13 กุมภาพันธ์ แล้วปรากฏว่าพี่น้องโชคดี พี่น้องหมาน
โชคดีตัวแนว
บอสโจก็บอกไว้คือกัน ถ้าหมานก็จะเอารถแห่
แม่น
มาแก้บน <laughs> ก็เลยได้กลับมาอีกรอบ แต่ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แบบ โอ้ย คนมืดฟ้ามัวดิน บ่เคยพ้อเคยเห็น
เรียกว่าไหลไป
แม่น ตามภาพนี่ล่ะพี่น้องคะ คือ
เรียกว่าไหลไปเลย มื้อนั้นฮ้อนก็ฮ้อน
มื้อนั้น รถจอดยาวเหยียด 5-6 กิโล
5 กิโล 6 กิโล
แม่น
พี่น้องเฮาก็ปู๊ ย จักมาแต่ไสแหน่
โพดคัก
ที่ถามไถ่กัน มาจากสุพรรณก็มาเด้มื้อนั้นสาวน้ำยืน
แม่นบ่
เพราะเพิ่นมานำอัน
อีหล่า
รอบแรกแม่นบ่ล่ะ
เออ แม่น
มาจากสุพรรณ มาจาก
หลากหลาย
โคราช
เอาจังซี่ ผู้ใดมาแน่มื้อนั้น
เออ ผู้นั้น ผู้ใดไปแน่มื้อนั้น เว้าบรรยากาศ คือไปรอบที่สองให้ฟังแหน่พี่น้อง
เออ แล้วก็เป็นอีหยังที่แบบคนหลาย เออ คนหลาย คนมาถ่าอีหล่า คนฮ้อนก็ฮ้อนบัดตานี้
แม่น
ฮ้อน
ไหล
ฮ้อนอีหลีพี่น้องค่ะ
ไปเลย
มื้อนั้น แล้วบอสโจเพิ่นโพสต์ขึ้นมา เพิ่นถามว่าจั่งใดมือกล้อง เพิ่นถามว่าจั่งใด
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง หาก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ภาพมื้อนั้นน่ะนะคะ มื้อที่อยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่น่ะนะคะ บอสโจเพิ่นก็ถามว่า ภาพนี้จะเกิดขึ้น
ศาลแม่ฮันนี่แตกเพิ่นว่า จราจรติดขัด รถติดยาวเป็น 4-5 กิโล
ค่ะ
ก็คือเมื่อวันที่ 13 มีนา
นี่คือข้อความเก่า นี่คือข้อความเก่า
ขอบพระคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ทุกๆ สายที่ไหลมา
ค่ะ
กับวันที่ปู่สญชัย
ค่ะ
บอสโจ
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งรำถวายที่ศาลแม่ฮันนี่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ
ค่ะ
สุขสมหวังกันทั่วหน้าเด้อครับ คือข้อความเก่า
ค่ะ ข้อความเก่าในวันที่ 13 มีนาคม 2566 นะคะ
เพิ่นว่า หมู่เจ้าว่าในหนังสิมีบ่
นี่ล่ะ สาวน้ำยืนถามนี่
แล้วก็มี
แฮชแท็ก
แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
คือเพิ่นถามว่าหมู่เจ้าว่าในหนังสิมี
บ่เอา
บ่เอาฉากนี้ แม่น หมายความว่านี่ล่ะ รูปที่เฮาเห็นกันนี่ แล้วก็ที่ว่าบรรยากาศหน้าศาลแม่ฮันนี่มื้อนั้นน่ะ
แม่น
ฉากนี้จะมีบ่ว่าซั่น
จักมาแต่
ถ้าแม่นฉากนี้มีนะ ก็แสดงว่าเพิ่นก็ต้องแจ้งข่าว แล้วก็เล่าพี่น้องมาอีกเด้ เพราะว่าเมื่อจะเก็บภาพฉากนี้นะ
คนต้องเยอะขนาดนี้
หรือว่าเอาของเก่ามา
หรือเพิ่นสิเอาของเก่ามาเพราะว่าเพิ่นก็ถ่าย
หรือจั่งใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นก็ถามว่าหมู่เจ้าว่าสิมีบ่ฉากนี้ แล้วพี่น้องคิดว่ามีบ่
มันต้องมีล่ะแหม เส้นทาง
โอ้ ที่มา เอาภาพเก่าก็ได้เนาะ เอาภาพเก่ามาอินเสิร์ตเอาก็ได้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นมีไอ้นั่นอยู่เด้ มื้อนั้นเพิ่นใช้ไอ้โดรนบินนั่นเด้
เพิ่นโดรน
เออ โดรน
<laughs> โดรนบิน ใส่โดรนบิน
เจ้าก็ซ่าซาน่ะเด้อ จูกันการนอน
โอ้ย จะแม่น จะแม่น อันเบิ่งคันเฮาถามเพิ่น เพิ่นก็ยังซ่าเนาะ อันก็เลยว่าปัตตานี ผู้ที่มาแสดงนี่พี่น้องคะก็หลากหลายเนาะ โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ดังๆ ที่เป็น
ก็เป็นอ้าย
พันธมิตรกับเพิ่น อย่างเช่น ไอ้จอนนี่มือปราบ
ห่วย อันนั้นก็นักแสดงเก่าเด้นั่นนะ
นักแสดงเก่า แล้วก็เป็นแบบสุดยอดยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามมากมายมหาศาล
แต่ว่าคันเฮาไปแสดงคำหนึ่ง ข้อยว่าลาวเสือกไปเว้าก็คือ มาแต่ไสอีก
<laughs> แล้วก็คือสิแม่น แล้วก็อีกหลายๆคน อย่างเช่น ไอ้หม่ำ หม่ำ จ๊กมกนี่ก็
แม่น แม่น แม่น
ยืนยันแล้วแม่นบ่
แล้ว
ว่ามา
แล้วก็ที่เห็นล่าสุดสาวน้ำยืน
ค่ะ ล่าสุดมีไผอีก
ล่าสุดสุดล่าก็คือ
ค่ะ
สิเอาฮอมานำมันแหมเจ้าของ
อ๋อ สท. จันทร์
ผู้ใด สิมาแสดงนำเด้
นะ เพราะฉะนั้นคือนักแสดงเพิ่นนี่มีแต่คักๆ พี่น้องเอ๋ย อยู่ใน
แค่เอ่ยปากว่าจะสร้างหนัง นักแสดง
ก็รวมพลังกันแบบ
แม่น
แบบมหาศาลแล้วนะคะ ก็คือคนฮักแพงนี่แหละเขาเอิ้นว่าคนมีหมู่พี่น้อง คนมีหมู่ก็ดีแบบนี้ล่ะนะคะ คนมีหมู่มีพวกมีพี่มีน้อง ก็ดีแบบนี้
โอ้ย
บัดตานี่ นี่เพิ่นถามมาอีก เอ้า ถามพี่น้องอีก ถ้าหนังเข้าโรง คาดว่าจะมีคนเหมาโรงหนังให้แฟนๆ ได้ชมกันไหมครับ กับภาพยนตร์สาวน้อยพ่อโจอุ๋งอิ๋ง ต่อรอบประมาณ 30,000 กว่าบาท คาดว่าจะมีเอฟซีผู้ใจดี มีเหมาไหมครับ มีเหมาไหมครับ ว่าซั่น
ถ้วยบ่ ถ้วยบ่ ถ้วยบ่
เอากะเพิ่นถามมาก็ตอบเพิ่น
เฮาพนันกันบ่
บ่มักพนัน
บ่ได้พนันกันเลย
ตอบเพิ่นซื่อๆ นี่ล่ะ ตอบไป ตอบไป ตอบไป
คันตามคำความคิดของมือกล้องนะ
ค่ะ
มันน่าสิมีมากกว่าห้ารอบแล้วคนเหมา
ฮะ
มีมากกว่าห้ารอบแล้ว
ก็บ่ฮู้ว่าจะจักรอบ แต่ที่แน่ๆ เนี่ย รอบหนึ่งนี่แค่ 30,000 กว่าบาท
แม่น
เพิ่นถามแค่ว่าสิมีคนเหมาบ่
อยู่เมืองนอกพุ้นอาจสิเหมาให้เอฟซีสาวน้อยอยู่เมืองไทย
เพิ่นถามแค่ว่าสิมีคนเหมาบ่ สาวน้ำยืนว่ามีแน่นอน
มีมากกว่าห้ารอบ
มีแน่นอน ส่วนจะเป็นไผอยู่ไสนั่นก็เอฟซีนี่ล่ะนะคะ นี่บ่มีได้จังใดนี่ มีครับ เนี่ย ตอบมีครับ บ่แม่นพวกเพิ่นมาตอบนี่บ่ เพิ่นสิเหมาเอง แม่นบ่
เอ้า
นี่ เดี๋ยวนะ หลากหลายได้นี่ ก็ผู้ก็จะมาตอบนี่เบิ่งเด้อ มีครับ นั่นเห็นบ่ หนึ่งคนน่ะ มีครับ นั่นเห็นบ่ เพราะฉะนั้น ผู้เพิ่นมาตอบนี่เพิ่นอาจจะเหมาก็ได้ เฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่ จะเปิดกองถ่ายกะเดือนพฤษภาคม
แม่น
เข้าโรงฉายอีหลีกะเดือนพฤศจิกายน ปีนี้แน่นอน
ซั่นตัวละ คนกินบ่ได้นอนบ่หลับ
ใจเย็นๆ ได้เหมาแน่นอน
เดือนพฤศจิกา บัดตานี้คือสิบ่จ่อยเบิด
ทักถามซื้อบัตรก็มีแล้วได้เดียวนี่ ขายบัตรแล้วบ่ครับ ว่าซั่นเนาะ โอ้ย บอกว่าแล้วก็สะออนนำเพิ่น สิบ่เป็นคือคำอีหล่าว่าบ่ พี่น้อง อุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์เนาะ
เรื่องเดียวนี่อาจจะเป็นพันล้านก็ได้นะ มันก็ไม่แน่
มันก็ไม่แน่นะ มันก็ไม่แน่นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นบ่มีอีหยังที่ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ และอาจจะเป็นไปได้
มันต้องเป็นไปได้อยู่แล้ว
เพราะว่า
บ่ทันได้เฮ็ดเลย กระแสมาซุมื้อ
กระแสเนาะ
คนเว้าทั่วบ้านทั่วเมือง หนังบอสโจ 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 เพิ่นว่า
ก็บ่มาได้จังใด เราโพสต์เป็นนำๆ อยู่นี่ เอฟซีก็ซอยกันแชร์ นักข่าวก็ทุกสำนักซอยกันเว้าอยู่นี่ บ่มา
จักว่าหยัง หนังหยังดอก พากันเว้าเบิดบ้านเบิดเมือง
หนังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ หนังบอสโจนี่ล่ะ
แนวนี้
เอา พี่น้องฝากเป็นกำลังใจกันไปเนาะ จั่งใดก็สาวน้ำยืนก็เชื่อมั่นนั่นล่ะ เชื่อมั่นนำบอสโจเพิ่นนะคะ ว่าสุดยอดอยู่แล้ว จั่งใดก็มีคนเหมา จั่งใดก็มีคนเบิ่ง ฉากหน้าศาลแม่ฮันนี่ก็ต้องมีล่ะค่ะ <laughs> ก็ต้องมี งวดนั้นออกตัวใดนะ
ฮะ
งวดนั้นออกตัวใดนะ 52 บ่
หลายๆ 52 บ่แม่น
52 แม่นบ่ ที่เพิ่น แม่นอยู่บ่ หรือจั่งใด
แม่นตั๋ว
บ่ฮู้ จำบ่ได้ พี่น้องลองพิมพ์มาแหน่
พิมพ์มา พิมพ์มาแหน่ พิมพ์มาหลายๆ
เอา ขอบคุณค่ะ ที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง
ช่วงนั้นหมานจนจำบ่ได้
ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
หมานจนลืมช่วงนั้น